สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบอร์ดเกมสนุกครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษมากเลยเพราะว่าเราจะมาเล่นบอร์ดเกม Gloomhaven:Jaws of the Lion กันนะครับสำหรับ Gloomhaven:Jaws of the Lion เนี่ยจะเป็นเกม Dungeon Crawler นะครับก็คือตัวละครของเราก็จะลุยลงไปใน Dungeon แล้วก็ผจญภัยสู้กับศัตรูไปเรื่อยๆนะฮะโดยที่ Gloomhaven:Jaws of the Lion เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆเลยเพราะว่าเป็นบอร์ดเกมที่เป็นเหมือนภาคต่อแล้วก็ ภาคเสริมของบอร์ดเกม Gloomhaven ที่มีชื่อเสียงมากๆนะฮะแต่ว่าอันนี้มาทำให้มันง่ายลงแล้วก็ทำให้มันเล่นค่อนข้างรวดเร็วขึ้นนะทีนี้เนี่ยเรามาดูกันเถอะว่าที่เขาบอกว่าเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นเนี่ยมันจริงแค่ไหนนะครับเรามาลองเล่นกันเลยกับ Gloomhaven:Jaws of the Lion เอาละครับทีนี้ก็มาถึงกับการผจญภัยของพวกเราแล้วครับในด่านแรกนะครับก็คือ Roadside Ambush นั่นเองนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นด่านแรกของผมเลยเหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดผมทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับนี่ทีนี้นะฮะมาดูกันเถอะว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับเนื้อเรื่องมันก็มีอยู่ว่านะฮะพวกเราทั้งสองคนนะครับก็คือนี่นะครับนาย Hatchet นะครับกับนาย Demolitionist นะครับ นี่ผมมีรูปหน้าตาของมันให้ด้วยนะสุดหล่อปะล่ะอันนี้ Demolitionist นะครับ ผมไม่รู้ประวัติมากแล้วกันแต่เอาเป็นว่าน่าจะเป็นจอมระเบิดนะฮะเพราะว่า Demolitionist โอ้เป็นชาว Quadrill ด้วยนะครับ โอเค สำหรับอันนี้อีกคนหนึ่งนะฮะคือนาย Hatchet เนี่ยนะอันนี้ก็น่าจะเป็นชาวอะไรกันล่ะ เป็นInox นะครับเป็น Inox Hatchet นะครับโอเคก็เอาเป็นว่าทั้งสองคนนี้นะครับกำลังจะมาผจญภัยด้วยกันนะครับ โดยที่หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยกำลังเดินทางกลับมานะฮะโอ้กำลังเดินทางกลับมาสู่ Gloomhaven นะครับปรากฏกำลังเดินทางมาอยู่เจอพวก Vermling นะครับพวก Vermling เนี่ยโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เข้ามาดักซุ่มมันไว้แล้วก็จะมาขโมยเงินขโมยชีวิตพวกเรามาฆ่าพวกเรานั่นเองนะแหมผมว่าใช้คำอะไรแปลกๆนะครับ แต่ตอนที่เราทั้งหิวแล้วก็ง่วงมากนะครับแบบ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ย หงุดหงิดมากแล้วก็พร้อมที่จะฆ่าพวกมันทั้งหมดเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเป้าหมายของพวกเรานะครับก็คือ kill all enemies นะก็คือฆ่าพวกมันทุกคนเลยนะครับผมโอเค ทีนี้เนี่ยก็ ถามว่าเกมมันต้องเริ่มยังไงนะครับสำหรับเกม Gloomhaven นะครับมันจะแบ่งเราเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือเรา overview ก็จะมี1 card selection นะครับแล้วก็2คือ ordering of card selection นะครับก็คือผู้เล่นแต่ละคนนะแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะเล่นการ์ดออกมาคนละ2ใบนะครับการ์ดอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้คนละ2ใบ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะดูว่าเลขเนี่ยของใครที่เร็วกว่านะครับคนนั้นก็จะได้ทำ action ไปนะโชคดีว่านี่เป็น tutorial เนี่ยความจริงปกติแล้วพวก monster เนี่ยมันก็จะต้องมี action การ์ด action ของมันด้วยนะฮะแต่เนื่องด้วยว่านี้เป็นด่านฝึกหัดนะครับคือ tutorial เนี่ยดังนั้นเนี่ยจะไม่มีนะฮะ action ของพวกมันก็คือมันจะเดิน ตามที่มันเดินได้แล้วก็จะตีเราถ้าเราอยู่ข้างๆมันแค่นั้นเลยนะเป็นแบบค่อนข้างสิ้นคิดนิดนึงนะแต่ด่านนี้ก็ยังง่ายอยู่นะแต่ง่ายขนาดนี้ไม่รู้ผมจะยังชนะหรือเปล่านะมาดูกันดีกว่าอันดับ2ก็คือ ordering of initiative ใช่ครับก็คือดูนี่แหละว่าตัวเลขบนการ์ดแต่ละใบเนี่ยใครเริ่มก่อนเริ่มหลังนะครับก็จะเรียงตามลำดับไปถ้าเกิดเป็น monster เนี่ยมันก็จะ tie break ด้วยกันดูว่าใครเป็นตัวสีเหลืองตัวสีเหลืองคือโหดนะครับเป็นแบบ elite อย่างเงี้ยเก่งหน่อยเป็นพวก elite นะพวกนี้พวกรากหญ้าพวกสีขาวเนี่ยก็จะอ่อนแอแล้วก็จะเรียงตามลำดับทีหลังทีนี้แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเลขอยู่อีกนะครับอย่างเช่นเลข4ใช่ไหม เลข4แบบนี้เนี่ยก็แปลว่าตัวนี้เป็นอันดับที่4ถ้าเกิดมีตัวไหนที่ก่อนหน้ามันเนี่ยก็จะเล่นก่อนนะฮะโอเค ต่อมา phase ต่อมาก็คือ character monster turn ก็คือผู้เล่นเล่นใช่ไหมแล้วก็ monster เล่นทีนี้บางที monster จะเล่นก่อนก็ได้ที่ initiative เร็วกว่า แต่เนื่องด้วยว่าตาเนี้ยมันเป็นตาฝึกหัดดังนั้น monster มันจะเดินที่50เสมอครับ initiative มันอยู่ที่50เสมอแล้วที่ initiative มันมีตั้งแต่1ถึง100นะดังนั้นเนี่ยก็50ก็คือกลางๆนะเนาะไอ้พวก vermling นี่ก็ความเร็วเนี่ยอาจจะไม่เร็วมากนะแต่เราก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ต่อมาคือจบราวแค่นั้นเองโอ้เกมเข้าใจง่ายมากนะมาลองเนี่ยไม่ให้เสียเวลานะครับโอเคสำหรับผมเริ่มจากนาย Demolitionist ก่อนดีกว่านะครับ Demolitionist ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะจ่อหน้ามันเลยเนี่ยโอ้โห จะทำยังไงดีนะ สำหรับ Demolitionist เนี่ยมีการ์ดอะไรบ้างเนี่ย one two punch นะฮะต่อย attack 2 attack 1นะครับจะเห็นใช่ไหมว่า action เนี่ยหมายว่าผมได้ต่อย2 damage ทีนึงแล้วก็ได้ต่อย1 damage ทีนึงเฮ้ยดูไม่เร็วอ่ะผมเอาวันนี้เลยกันจะได้ไม่ต้องคิดมากนะ ส่วนอีกใบหนึ่งเหรออีกใบหนึ่ง ผมอาจจะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆมันใช่ไหมตอนนี้ผมอยู่ไม่ติดมันผมต้องหาใบที่ทำให้ผมเดินเข้าไปได้นะ นี่ผมอาจจะต้องดูข้างล่าง มันช้างนะเลยนี่ move 2โอ้โหอันนี้ใช่เลยครับผมเลือก2ใบนี้แหละเดี๋ยวทุกคนเข้าใจเองแหละผมไม่อธิบายมากนะว่าทำไม โอเคทีนี้เมื่อผมเลือกเสร็จแล้วผมก็เลือกว่าจะเอาใบไหนมาก่อนผมบอกว่าผมชอบความเร็วนั้นผมเอา20มาก่อนก็วางโปะไว้บนเสร็จแล้วผมก็วางไว้ อย่างนี้เพื่อให้รู้นะว่าผมเลือกแหละต่อมานะฮะสำหรับอีกตัวหนึ่งคือพ่อหนุ่ม Hatchet เนี่ย แต่พ่อหนุ่ม Hatchet เนี่ยมันตีไกลใช่ไหมผมมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันจะตายก่อนถ้าเกิดเลือดมันเท่าไหร่นะ เลือดมันอยู่ที่5เองอ่ะดังนั้นผมกำลังคิดอยู่ว่ามันอาจจะตายก่อนผมไม่รู้ผมจำเป็นต้องรุมตีมันไหมแต่เอาเพื่อความชัวร์แล้วกัน รุมไปเลย นี่ มา โหยิงทีหลายตัวขอยิงตัวเดียวก็พอนี่ attack 3 range 3เลย แล้วก็เดิน4ช่องอ่ะ มันต้องอย่างนี้ ใช่แล้วไม่ต้องคิดมากแล้ว โอเคครับ ทีนี้ เราก็เล่นเลยเนาะโอเค ที่จริงนะฮะปกติแล้วเนี่ยมอนมันจะต้องมี deck ของมันแล้วผมก็จะไม่รู้เลยว่ามันจะ เล่นออกมาเร็วหรือช้าแต่ว่าเนื่องด้วยวันนี้เป็นด่านฝึกหัดนะครับมันก็เลยไม่จำเป็นต้องมีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกสุดเลยนะฮะผม เล่นการ์ด speed 20 นะครับในขณะที่ตัวเนี่ยของผมเนี่ยเล่น speed 24 นะฮะดังนั้นตัวที่ 20 ก่อนผมก็บอกอ่ะ ผมเลือกเดิน 2 ครับ ไม่เดินเข้าไป บอก 1 ช่องก็พอ ปึ๊บ หลังจากนั้นการ์ดบอกว่า ผมสามารถที่จะทำลาย obstacle ได้ 1 อันนะฮะถ้าเกิดผมทำลาย obstacle สำเร็จเนี่ยผมจะสามารถ strengthen ตัวเองได้คือมี ability นะฮะโอเคผมก็บอกเอาเลย ระเบิด นี่ตรงนี้มันก็จะระเบิดเรียบร้อยแล้วส่วน strengthen เนี่ยก็คือผมเนี่ยจะมี ability ที่ทำให้ผมสามารถจะ เบ่งกล้ามอ๋อไม่ใช่นะฮะก็คือเวลาที่ผมจั่วการ์ดโจมตีเนี่ยผมจะได้จั่วเวลาผมจั่ว2ใบแล้วก็ผมเลือกใบที่ดีที่สุด ผมก็อันนี้ ทีนี้เพื่อให้ทุกคนจำได้นะฮะผมจะวางไว้ที่ตัวผมแล้วกันจะได้ทุกคนจะได้รู้โอเค action ที่2คือ one two punch นะครับ นะฮะผมก็ต่อยมัน2ทีนะฮะทีแรกผมก็ต้องจั่วการ์ดจากอันนี้ขึ้นมา เพราะว่าผมมี strengthen อยู่นะฮะผมต้องจั่ว2ใบขอสับก่อนแล้วกันนะเพื่อความจั่ว 2ใบเอ้ยใบแรกโอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใบที่2อย่างนี้นี่ถึงจะใช่อ่ะทีนี้ผลคืออะไรครับเพราะผมมีไอ้ strengthen advantage อยู่ผมก็จะเลือกใบที่ดีกว่าได้ผมก็เอาอีกใบหนึ่งทิ้งไป ก็อันนี้ใช้มา นั้น damage ของผมเนี่ยจาก2ก็จะกลายเป็น3นะฮะผมก็ต่อยมันอึชผมก็เอาเลือด damage 3ไป วางไว้ที่ ตัว Vermling ผู้น่าสงสารนะครับนี่ โอ้นายตายแล้วทีนี้มันก็ไม่ได้ใช้แล้วเนาะใช้ได้ครั้งเดียวก็โยนทิ้งไปละแปะ ทีนี้สำหรับตัวDemolition น้อยของผมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะหมดแล้วล่ะดังนั้นผมก็ทิ้งการ์ดมันไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องปวดหัวนะครับเดี๋ยวมันมีอะไรกองอยู่ข้างหน้าเพื่อนๆทุกคนไปหมดแล้วทุกคนจะงงนะ สิ่งการไลฟ์บอร์ดเกมนี่มันยากเหมือนกันนะครับเพราะมันมีแบบอะไรก็ไม่รู้ มันมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยบางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยปวดหัวนะฮะ โอเค ทีนี้นะสำหรับกรณีของ พ่อหนุ่ม Hatchet นะครับ เราก็ต้องซ้ำมันให้ตายเนาะ ผมบอกว่าผมเนี่ย Attack 3 Range 3ก่อนเลย ผมไม่ต้องคิดมากละ ตีมาเลย One enemy within 3 hex suffers 3 damage plus modifier disadvantage if adjacent นะครับ ก็คือหมายความว่าอะไรหมายความว่าตี เวลาที่ตัวไหนตีไกลเนี่ย ถ้ามันไปอยู่ติดกับคนอื่นมันเหมือนกับว่าเราเป็นนักธนู แต่ว่านักดาบมันมายืนข้างเราอะมันจะตี disadvantage ก็คือจั่ว2ใบแล้วเลือกใบที่แย่กว่า แต่ในกรณีนี้เราก็ ไม่ได้มีอะไรนะ เราก็ ตีมันได้เลยครับ ยิงจากระยะไกล3ช่อง ก็นับไป1 2 3อ่ะฮะ3ช่องพอดีนะผมก็ยิงเขาเลย3 damage แต่ผมต้องจั่วก่อน เหมือนครั้งที่แล้วนะ แต่เดี๋ยวอันนี้ผมจั่วให้เพื่อนดูตึ๊ด โอ้โห คูณ2อ่ะ มันจำเป็นไหมเนี่ย ถามความจำเป็นนี่มันไม่จำเป็นเลย กลายเป็นว่า damage ผมตอนนี้เท่าไหร่ละ damage ผมกลายเป็น6ไอ้นี่ก็ผมว่าไม่ต้องไปนี่มันก็ได้แล้วมั้ง <laughs> มันตายแล้วล่ะ โอ้ น่าสงสารจริง ลาก่อน พ่อหนุ่มนี่ก็ มองเท้งเรียบร้อยนะไปวางไว้ข้างๆแล้วกัน โอเค ทีนี้นะครับ สิ่งที่เหมือนกับว่ามันจะแตกต่างจาก Gloomhaven ภาคปกตินะครับ ก็คือว่ามันไม่มี เงิน drop อาจจะเป็นเพราะมันยังเป็นแบบฝึกหัดอยู่มั้ง เศร้าจังเลย แต่ว่าเอาเป็นว่าเรามันตายแบบที่ไม่มีรางวัลอะไรให้เลยนะ ถ้าเกิดผมจำได้ว่าปกติเนี่ยมันจะมีเงินให้นะเวลาที่เล่น Gloomhaven ภาคหลักแต่ไม่เป็นไร อันนี้แปลว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะครับ เราก็ไม่มีเงินใช้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ โอเค ทีนี้แปลว่าตัวละครของเราอ๋อผมยังเหลืออีก action หนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมตีไปใช่ไหมอีก action หนึ่งของผมบอกว่าเดินได้4ช่องดังนั้นผมก็ เดินไปเลย1 2 3 1 2 1 2 3นี่มันต้องหลบมุมหน่อยเท่ๆหน่อยนะ โอเค ทีนี้ก็ถึงเวลาของเหล่า monster ของเรานะครับ monster ของเราเนี่ยด่านนี้เนี่ยเขากำหนดไว้ว่า monster เนี่ยมันจะไม่มีการ์ดของมันนะฮะแต่ว่ามันจะเดินตามจำนวนที่มันเดินได้ แล้วมันก็จะพยายามตีเรานะครับ ก็ง่ายนิดนึงเนาะ มาดูกันว่า monster มันทำอะไรได้ monster ตานี้คือ Vermling Rider เนี่ย อันนี้จะเห็นว่ามี2ด้านนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือ monster ที่เป็นสีขาวคือธรรมดานะ มันก็จะเลือด5เดิน1ตี2แต่ถ้าเกิดเป็นสีเหลืองโหดหน่อย มันจะเลือด10แต่ตี2แล้วก็เดิน1เหมือนเดิมนะ อันนี้เห็นไหมมันจะมีเลเวลอยู่ ผมสามารถถอดแล้วเปลี่ยนเวลได้ ผมคิดว่าผมมันเจ๋งมากนะ แต่เพราะผมมันคิดว่าผมยังค่อนข้างอ่อนๆอยู่นั้น ผมก็จะไม่ไปทำอะไรหาเรื่องแล้วกันนะ ไม่หาทำแล้วกันนะ โอเค เอาเป็นว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวมันจะเดินตัวละไม่เกิน1ช่องนี่แหละ มาหาผม ก็สบายสบาย โอเคครับ เริ่มจากทีนี้ถามว่าใครก่อนนะฮะเราต้องเอาตัวสีเหลืองก่อน พวก elite เนี่ยมันเดินก่อน โอ้โห ไม่ไหวนะ สังคมไม่เท่าเทียมเลย อ่ะทีนี้ถามว่ามันจะเดินยังไงนะครับ ก็เกมนี้มันจะดูว่า ทางไหน ฮีโร่คนไหนที่มันไปหาได้ใกล้ที่สุด ผมก็นับเลย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เอ้ย1 2 3 4 1 2 3เท่ากัน เท่ากัน เท่ากันจะไปหาใครครับ เท่ากันมันจะไปหาคนที่ initiative เร็วกว่าครับ เอ้า คนนั้นคือใครล่ะ คนนั้นก็คือเจ้า Demolition นี่เองนะฮะ เพราะว่า Demolition ของเราเนี่ยเล่นการ์ดความเร็ว 20 ไป เร็วกว่าเพื่อนมัน ดังนั้นไอ้ตัวนี้บอกว่าโอ้เร็วนักเหรอ หาทำนี่หว่าบุกไปเลย ถามว่าเดินกี่ช่องก็เดินช่องเดียวก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเหมือนกันนะ ตัวที่เหลือเนี่ยเราก็มาดูหน่อย อย่างนี้ความเร็ว 4 นะฮะแต่อีกตัวหนึ่งความเร็วเท่าไหร่ ตัวหนึ่งความเร็ว 6 นะฮะ อันนี้random มานะ ดังนั้นเนี่ยตัวที่เดิน ก่อนก็จะเป็นตัวนี้ ถามว่ามันเดินไปทางไหนก็ อันนั้น ทางนั้นน่าจะอ้อมนะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเกมเขาบอกว่าถ้าเกิดมันไม่ต่างกันน่ะก็ผู้เล่นเลือกผมก็เลือกมาทางนี้เลยกันนะ นี่ก็ไม่น่าต้องคิดนะครับ มันก็มีทางเดียวให้มา เพราะอันนี้เป็น สีเขียวนี่เป็น obstacle นะครับ คือเดินผ่านไม่ได้ งั้นเขาต้องเดินอ้อม จึง เอ้า เรียบร้อย ตาหน้านะ ถึงเวลาตาต่อไปของเราแล้วนะครับ ง่ายไหม ง่ายเนาะ อ่ะ มา ตาต่อไป การ์ด ผมนะฮะ ทีนี้นี่ก็คือการ์ดที่ผมเหลืออยู่นะ มาดูกันดีกว่า มีการ์ดอะไรบ้างฮะ เพราะว่าผมเล่นการ์ด2ใบเมื่อกี้ไปแล้วนะ มันจะไปอยู่ในกอง discard แล้ว มันจะไม่อยู่ตรงนี้แหละ ผมก็ต้องดูการ์ดใหม่ เอ้า มันอยู่ไกลมาก ทีนี้ผมอาจจะต้องหาวิธีเดินเข้าไปหามัน แล้วถ้าผมเดินเข้าไปผมจะโดนรุมยำหรือเปล่านะครับ นี่ผมอาจจะเดินเข้าไป3ช่องแล้วไปต่อยตีกับมันเลยก็เป็นไปได้แรก3นะ หรืออันนี้นะ อันนี้ก็ไม่เลวนะครับ อันนี้เขียนว่า attack 3 แล้วก็ muddle ถามว่า muddle มันคืออะไรนะครับ muddle ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยมันมึนงง เวลาที่มันจั่วการ์ดโจมตีเรา ไอ้ที่เป็นเหมือน คล้ายๆกับการ์ดโบนัสว่าจะบวก1บวก0อะไรพวกนี้ครับ ศัตรูเขาจะจั่วขึ้นมา2ใบ แล้วเขาจะเลือกอันที่แย่กว่า อ่ะ ฟังแล้วอาจจะงง แต่เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลย ผมใช้ท่านี้เลยครับ สายเร็วฮะ2ใบนี้นะครับ เพราะผมตั้งใจผมจะเดินเข้าไป3ช่องนะฮะ ไปหาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตีมันเลย attack 3นะ เอาเลย ไปต่อยมันอีกสักที2ที ท่าอะไรเนี่ย implode จะเป็นระเบิดใส่เหรอ มันเป็นพวกผู้ก่อการร้ายนะ โอเคครับ ผมพร้อมแล้ว พร้อมกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆนะผมก็วางไว้ ผมขอไปวางหลบข้างๆไว้หน่อยนะ มันดูวุ่นวายนะผมวางไว้ข้างหน้า ต่อมานะครับพระเอกอีกตัวหนึ่งของเราไอ้นี่หล่อตลอดนะ หล่อกับเพื่อน ไอ้นี่ก็คือพ่อหนุ่ม Hatchet ของเราเนี่ย ถามว่ามันทำอะไรได้ heal เหรอ โอ้ย ผมยังเลือดไม่ตกเลยอะสักหยดหนึ่งนะ ทีนี้เนี่ยระยะทางประมาณเนี้ย1 2 3 4 ผมตีมันไม่ถึงใช่ไหมผมต้องหาการที่ range ไกลๆหน่อย ผมอาจจะ นี่ attack 2 range 3 target 2 แปลว่า น่าสนใจนะ มันจะเดินเข้าไป2ช่องแล้วก็ ตีมันทั้ง2ตัวเลย ถ้าอย่างนั้นมันจะต้องเดิน มันจะเดิน ได้อยู่โอเค นี่เลย บอกท่านี้แหละ double throw นะ ปอปอปอ นี่อันนี้ผมต้องการการ์ดเดินนะครับจะสังเกตนะว่าการ์ดแต่ละใบมันจะมี basic action อยู่คือสมมุติว่าเราไม่อยากใช้ท่าพิเศษเราจะใช้ท่าโง่ๆของมันเนี่ยเดิน2ก็ได้นะมันก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน โอเคแต่ผมอาจจะ ใช้ อาจจะเอาอันนี้มาก่อน แล้วก็เอาอันนี้เดิน แต่มันก็ดีเหมือนกันหมดเลยเนี่ย เพราะผมยังไม่น่าจะได้ heal อ่ะลงมาเลือดไม่เสียผมใช้ heal เป็นเดินก็แล้วกันนะครับ โอเค วางไปข้างๆ เอาลืมไปนะว่ามอนมันไม่มีการ์ดดังนั้นก็ผมก็หยิบการ์ดกลับมาเลยอ่ะที่ถามใครเร็วกว่านะครับ แน่พ่อหนุ่ม สีส้มของผมเร็วกว่า Demolition ไม่ดิ Hatchet เร็วกว่า 18 นะครับงั้นเราจะเริ่มทำ action ของตัวสีฟ้าก็คือตัวสุดหล่อ สุดเท่ของเราก่อนนะจอห์นวิกนะอ่ะผมบอกว่าผมเลือกใช้เดิน2ไว้นะผมก็เลยจะเดิน2อ่ะ1 2 1 2ใช้ action ข้างล่างนี้นะครับผมก็โยนการนี้ทิ้งไปเร็ว ต่อมา บอกว่า attack 2 นะครับ range 3 target 2ก็ target ได้2ตัว ทีนี้เกมนี้ระยะ range มันจะง่ายนิดนึงคือผมแค่ลากเส้นมา ถึงอีกตัวหนึ่ง ก็ถือว่าผมมี line of sight มาถึงตัวนั้นแหละ ต่อให้มีคนอื่นบังอยู่ ผมก็ยังสามารถยิงได้นะครับ ดังนั้นเกมนี้ก็ค่อนข้างง่ายนิดนึงในเรื่อง range นะ นี่ผมก็บอกว่าผมยิงก่อนเลย จิ้วจิ้วป้าป้า นี่ผมก็เปิด ทีนี้ถามว่าผมจะเลือกตัวไหนก่อนผมว่าผมเลือกตัว Elite ก่อนอ่ะ ผมก็จั่วการ์ด combat ขึ้นมาปึ้งอุ้ยไม่โดน โหนาย โอ้ย อับอายขายหน้าจริงๆเลย ลูกพ่อ ไม่เป็นไร จั่วใหม่นะครับ อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะ เอาทีนี้เราดันมาบวก2นะ เป็น2บวก2เป็นเท่าไหร่ครับ ทุกคนช่วยผมบวกลบหน่อย
4ครับ
โอเค เป็น4นะฮะ ผมก็วาง4 damage เข้าไป ที่ตรงนี้ <laughs> ยังไม่ตาย น่าเสียดาย น่าเสียดาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ คนเราก็ต้องพลาดกันได้นะ ผมก็ทำดีที่สุดละมา ก็ ต่อไปนะครับ ก็มาถึงตัวของพี่เบิ้มแล้วละ เดี๋ยวพี่เบิ้มเราจัดการให้เองนะ พี่เบิ้มจิ๋วแต่แจ๋วเขาคือโคนัน เอามา ผมบอกว่าผมจะเดินเข้าไปใช่ไหม ผมจะเดินเข้าไป จะเดินเข้าไป3ช่อง 1 2 3 แล้วผมจะต่อยมัน ต่อยมันด้วย attack 3เนาะ แล้วก็ muddle มันซะ ทีนี้เรามาดูกันเดี๋ยวผมจะต่อยมันโดนไหม นั่นแหละประเด็นเลย นี่สิ3บวก1นั่นเท่าไหร่ครับเป็น4นะฮะก็ใส่เข้าไป4 damage แหม ตื่นเต้นจริง ทีนี้มันจะเห็นว่ามีการ์ดผมมันจะเขียนว่ามันจะต้องโดน muddle เนี่ยนะครับ muddle หมายความว่าไอตัวมอนตัวเนี้ยมันจะจั่วการ์ดโจมตีผมขึ้นมาถึง2ใบแล้วจะเลือกใบที่แย่กว่านะครับทำให้มันมึนงงสักหน่อย มันทำเป็นล็อกหลบเพื่อนเรานะ นี่ อยู่ไหนจ๊ะนี่นะครับ muddle นะ muddle จึง โอเค ทีนี้ล่ะ ตามอนละ มอนก็เริ่มจาก elite เนี่ย elite บอกว่าตีมันก็จะตีผมครับทีนี้เวลามันตีเนี่ยมันจะตี base ของมันนะครับจะอยู่ที่2นะฮะแต่มันจะจั่วการ์ดขึ้นมา2ใบแล้วดูว่ามันจะตีโดนผม เท่าไหร่นะโอเค ว่าจั่วขึ้นมาปึ้ง2ใบแรกบวก1อะ ใบที่2บวก1เหมือนกันโอ้โหแบบนี้แย่กลายเป็น3ทั้งคู่นะฮะทีนี้เนี่ยก็สังเกตแล้วว่าเลือดของผมเนี่ยมันจะมีเริ่มต้นขึ้นมาพ่อหนุ่มนี่ก็โดนไปเออ ทีนี้เพอว่าเลือดเรามันเยอะนะครับถ้าเราจะมาวางเม็ดแดงบนตัวเรามันคงจะวุ่นวายกว่าแล้วเราจะใช้ไดนิแทร็กนะครับผมก็1 2 3เลือดเหลือ5โอ้โห เจ็บเหลือเกิน ไม่เป็นไรนะครับ นี่เราก็วางการมอนให้รู้หน่อยว่ามอนเปิดได้แบบนั้นไปแล้ว ไอ้นี่ก็โยนทิ้งไปไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยชีวิตของฉัน ทีนี้นะครับมอนเนี่ยมันจะเดินละ เริ่มจากตัวนี้ก่อนทีนี้ตัวนี้มันจะเดินไปหาใครใกล้กว่าก็ย่อมจะต้องเป็นตัวนี้เนาะแต่เนื่องมันเดินช่องเดียวนะก็โอ้โหตัวเตรียมมันจะเดินมาแค่นี้แหละนะ น่าสงสารจริงๆครับโอเคสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับมันก็จะเดินมา1ช่องตามเคยนะโอ้ชาตินี้น่าจะไม่ถึงนะโอเคทีนี้ก็จบไปอีกรอบหนึ่งแล้วทุกคนรู้สึกตื่นเต้นกันไหมครับผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันดังนั้น <laughs> เรามาลุยกันต่อไปเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็จะกลับไปเลือกการ์ดเหมือนเดิมนะครับทีนี้ถามว่าเราจะเลือกการ์ดอะไรได้บ้างนะจะสังเกตใช่ไหมครับว่าการ์ดเนี่ยมันเริ่มต้นมาจะมีการ์ดทั้งหมด6ใบนะครับแต่ตอนนี้เราเหลือการ์ดทั้งหมดแค่ใช้ไปแล้ว4ใบใช่ไหมนั่นเหลือการ์ดแค่2ใบนั้นตอนนั้นผมก็ไม่มีตัวเลือกเท่าไหร่แล้วแหละผมก็จำเป็นที่จะต้องใช้การ์ดใบนี้เท่านั้นนะครับ2ใบนี้คู่นี้เท่านั้นนะฮะโอเคทีนี้มาดูหน่อยสิผมมีอะไรบ้างผมอาจจะบอกว่า attack 3 เลน3เลยแล้วกันแล้วก็เดิน2แล้วก็เดินไปหามันจะเดินไปหาศัตรูเนาะผมอาจจะยิงก่อน เสร็จแล้วผมเดินไปหามันแล้วทำให้มันเจ็บหนึ่งนะเอ้ยโคตรเท่เลยนะ ก็วันนี้นะครับวางไว้ ต่อมา ตัว Demolitionist ของเราเหลืออะไรให้ใช้บ้างนะครับโอ้แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนี่หว่าอันนี้มีแค่ Attack 3 ตีผมว่าผมต้องลุมตีตัว ทุกคนคิดว่าไงครับผมคิดว่า Demolitionist ของเราต้องลุมตีตัว Elite ให้รีบตาย เพราะตัว Elite นี่มันแข็งแกร่งเหลือเกินนะ เดี๋ยวมันเลือดตั้ง10เนี่ยต้องรีบจัดการกันมันส่วนอีกอันนึงผมอาจจะถ้าตีสำเร็จผมอาจจะเดินไปไล่ฟัดตัวนั้นเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ทุกคนคิดว่าไงครับทุกคนคิดว่าดีแหละโอเคงั้นตามนั้นเลยความเร็วตั้ง19นะ โอเคครับในเมื่อมันไม่มีมอนนะเราก็จะเริ่มก่อนเลย speed เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะฮะ19นะครับก็เริ่มจากพี่นี่ของเรานะครับมันก็จะเดินเข้าไป ไม่เดินดิตีก่อนเลย3ตีใส่ตัว elite นี่แหละ3ไหนจั่วขึ้นมาสิ นี่สิมันต้องอย่างนี้นะฮะ4 damage นะฮะ ผมก็ซัดเข้าไปเลยเอามาทอนหน่อยสิ4 damage นะฮะ3บวก1เนาะ จริงผมว่าผมน่าจะแลกไปแลกมาได้ จะได้2 3นี่8แล้วงั้นผมก็เดินไปเลยนะฮะ4ช่อง1 2 3 4นะเต็มไปฝัดอีกตัวหนึ่งละ ทีนี้ ถึงเวลาพระเอกสุดหล่อของเราเมื่อกี้นายพลาดไปนะฮะรอบนี้ขออย่าพลาดแล้วนะ โอเคเขาบอกว่าเริ่มจาก Attack 3 Range 3นะฮะ พี่ Elite ตายไปเถอะเอาให้ชัวร์ ไหนดูซิ จะเป็นยังไง1 2 3โอ้โห -2 ตาย เฮ้ย เฮ้ย -2 -2 -2 3 -2 เหลือ1เอ้ยจริงปะเนี่ย เอ้ยเลือดมันเหลืออีกหนึ่งอ่ะโอ้โหถือเป็น ความเจ็บปวดมากเลยนะเนี่ยตื้อ มันแย่มากแต่ไม่เป็นไรครับ อ๋อใช่เดี๋ยวก่อนผมมีอีกท่าหนึ่งนี่อีกท่าหนึ่งของผมนะครับมันบอกว่า ผมสามารถเดินเข้าไปหามันเสร็จแล้วทำให้มันเจ็บหนึ่งได้นะโอ้โหเตรียมทุกอย่างมันอยู่ในแผนอยู่แล้วชื่อท่า disorienting barrage นะครับ นี่เสียใจด้วยนะนาย แล้วก็ผมก็ทำ damage ใส่มันหนึ่งนะครับมันก็จะ เจ็บแล้วก็ตายไปนั่นเองเย้ โยนมันออกไป อันนี้นะ เหลือศัตรูแค่2ตัวเท่านั้นนะครับ ไหนดูซิมันจะซัดเราแค่ไหนนะครับทีนี้ ในเมื่อผู้เล่นเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็จะเป็นตาของศัตรูนะครับทีนี้ศัตรูก็จะเดินมา จึง ก็ตีผม2นะครับ ก็จะมาจั่วกันแล้วมันจะโดนเท่าไหร่ โหบวก0สบาย damage ยังเยอะแยะก็รับไปหน่อยเป็นไงล่ะเหลือ6นะครับสำหรับ เหลือ6นะฮะสำหรับ พ่อหนุ่ม Hatchet ของเรานะฮะ อีกตัวหนึ่งก็เดินมาเหมือนกัน แนวแนว เสร็จแล้วก็ตีเหมือนกันนะฮะจั่วปุ๊บ บวก0โอ้สบายสับการ์ดปะเนี่ยตูไม่เป็นไรนะครับอันนี้5นะครับลบไปอีก2ก็จะเหลือทั้งหมด3เอ้ยเริ่มเจ็บแล้วแต่ไม่เป็นไรฮะยังสู้ได้อยู่นะครับ โอเค ทีนี้นะฮะเราก็จะเหลือ ทีนี้เราจะสังเกตนะครับว่าการ์ดทั้ง6ใบเนี่ยของผมเนี่ยมันจะหมดแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับเราจะเรียกว่า short rest ครับ short rest ก็คือการที่เราเนี่ยเอา สับการ์ดพวกนี้นะครับแล้วก็ทิ้งการ์ด1ใบครับแต่ทิ้งแบบนี้ไม่ใช่ทิ้งเฉยๆนะหายไปจากเกมเลย1ใบนะฮะเพื่อที่จะเล่นต่อเพื่อที่จะเอาอีก5ใบที่เหลือขึ้นมือมานั้นทุกคนก็จะสังเกตใช่ไหมว่า Gloomhaven เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ละก็คือเมื่อเราเล่นการ์ดหมดปุ๊บเราก็จะการ์ดหายไป1ใบ แล้วก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยเหมือนเป็นการจับเวลาตัวเองนะต้องรีบทำภารกิจแล้วจะมาอ้อยอิงไม่ได้นะครับ นี่ผมก็ต้องสับ ไหนดูซิผมจะเสียไปไหนไปโชว์เดะ attack 3โอ้ใบดีซะด้วยนะฮะแต่ไม่เป็นไรใบนี้ผมก็ โยนหายไปเลยนะฮะ เศร้าหน่อย ผมก็จะเหลืออีก5ใบให้ใช้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับอีกตัวหนึ่งผมก็ต้องทำแบบเดียวกันนะครับ ก็ต้องสับสับสับนี่สับสับสับ ก็โยนใบหนึ่งทิ้งออกไป แล้วก็กลับมา โอเคทีนี้นะครับก็ เวลา เผด็จศึกได้แล้วมั้ง ผมต้องเจอ one two punch ผมแล้ว นะ ตีมันด้วยทุกกระบวนท่าที่มีอยู่ stun แล้วก็ตีนี่มันต้องอย่างนี้ stun one two punch วางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว พูดคนเดียวทั้งวันนะ นี่ผมก็วางไว้ก่อน ส่วนอีกตัวหนึ่งนะออก damage เหลือแค่1แบบเนี้ยจิ้มเบาๆมันก็ตายแล้ว มีไหม บอกว่า มันไม่มีท่าตีธรรมดาเลยอ่ะ ผมก็ attack 3ไปแล้วกันเพื่อความชัวร์นะครับ เสร็จแล้วก็เดิน5เพื่อไปช่วยเหลือพวกนะครับ โอเค นี่ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันไหนๆมันก็เร็วขนาดนี้แหละผมก็ตีมันก่อนเลยนะครับ3 damage ไหนดูดิจะวืดอีกไหม เหลือ2ตาย นี่ก็ใกล้สู่จุดจบไปแล้วนะครับทุกคน ด่านแรกก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากพระเอกเราโชว์ความเป็นซูเปอร์แมนอย่างเดียวนะสมกับเป็น tutorial จริงๆ จากนั้นผมก็เดินไป5ครับ ไปหามัน1 2 3 4 5เอ๊ะผมอ้อมอ่ะผมรู้สึกเหมือนผมอ้อมแต่มันคงไม่ใช่ประเด็นแล้วนะตอนนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ ผมบอกว่า ผม ตี2ทีปุ้งปุ้ง ทีแรก นี่โดนไปก่อนเลย3 damage ผมว่าตายแล้วล่ะลางไม่ดีแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย ตีอีกทีนึงเบสหนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสองโอ้โห สวีวีวีนะครับ โอ้ยจบแล้ว สบายมากนะครับสมกับเป็น พ่อหนุ่มนายเก่งมากๆเลยนะเกมก็จบลงแล้วครับด่าน tutorial ก็จบลงเท่านี้แล้วครับผม สุดยอดจริงๆเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับภารกิจแรกนะครับใน Gloomhaven นะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันจนจบนะครับทีนี้มันก็ยังเป็นแค่ด่านแรกนะครับทางนั้นเนี่ยถ้าเกิดทุกคนอยากที่จะเห็นด่านต่อไปเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยบอกผมทีนะฮะว่าอยากดูต่อนะผมจะได้ทำต่อนะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้กันนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ